พาชมบรรยากาศติดลบ 10 องศานะคะ มือเริ่มแข็งแล้วนะ มือเริ่มแข็งแล้วนะคะท่านผู้ชม โดนดีๆ เดินดีๆนะ ระวังกลิ้งตกน้ำตกท่า หนาวมากเลย มือแข็งค่ะ ตัวเนี่ยไม่หนาวหรอก เพราะว่าใส่เสื้อผ้ามันหนา มันอุ่น แต่ว่าถุงมือเนี่ย ถุงมือไม่ได้ใส่ปลายนิ้ว มันเลยหนาว จะเดินไปหาถุงมือตรงไหนก็ไม่รู้ ลืมไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ถุงมือหนาๆ รู้สึกถึงความปวดมือ เสียงหิมะมันยุบ หาถุงมือตรงไหนวะเนี่ย ลืมถุงมือไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยวไปหาในโรงเก็บของ เอาปิดประตูอีก เปิดได้เปล่าวะ บรรยากาศติดลบ 10 องศานะคะท่านผู้ชม มือรู้สึกว่ามือจะแข็งหนักมาก มือแข็งหนักมากค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศติดลบ10 องศา ไม่หนาวนะ อากาศเย็นสบาย แต่คุณต้องใส่ถุงมือดีๆนะ ถ้าใส่ถุงมือไม่ดีอะ คุณจะรู้สึกปวดมือ ถ้าใครอยากมาชมธรรมชาติหิมะตกแบบนี้ให้มาประเทศฟินแลนด์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสบายใจทิน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสบายใจไทยฟินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย